อ๋ออยู่นี่เลย
เก็บไว้ ตีอ่ะ
ใช่ต้องตีมัน
เร็วเหมือนกันนะ
จังหวะตีเออจังหวะปาไฟอะตีได้ จังหวะพุ่งก็ตีได้แต่มันต้องกดเป๊ะๆหน่อย
เดี๋ยวชัดด้วย อืม ฉันจะมาตู้แบบนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวตีมันเออ
เออเดี๋ยว ดีก่อนได้ไหมอะ
อยู่ทันอยู่ ตอนพุ่งแดดหลบก็ได้ ถ้าแบบ ไม่ทันอะไร
โอเคโอเคพอจับเหลี่ยมได้แล้ว
เรียบร้อยได้แล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้
มา
พุ่งอ้อมพุ่ง
โอ้ my god กูจบอย่างไงทุกแบบนี้ ต้องตีอ่ะ
ส่วนก็ได้ถ้าแต่จังหวะต้องตรงหน่อย ไม่ก็ยิงพลังใส่มันอะถ้าแบบมุมมันถึง
อืม
เนี่ยจับจังหวะได้แล้ว
จังหวะนี้ไม่สวย ยิง ยิงได้ซะด้วย
ร้อย
ไอออน
เฮ้ย อยู่แถวนี้วะ
มาไอ้อ้วนลงมา
เพราะผมมาเคลียร์เกมไปรอบนึง แล้วมันก็ซื้อแผนที่จากร้านแกได้เลย ทุกแมป แต่มันจบแบบไม่เต็มร้อยมันจบแบบห้าสิบ
เออเจ็บไอ้อ้วนกูเจ็บไอ้อ้วนกูแรง อ่าไอ้ตัวเล็กตบมัน
Poncho Material Acquire ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค
ขึ้นบนสุดนี้เป็นลานประลองลุงไปมายัง
หนูเป็นสายรูทของเลยไม่ได้
ยังครับ ลุงกำลังจะเป็นที่นี่อยู่ลุงกำลังหัดเป็นไอ้จอมวิหารอยู่ จอม ศึกชิงไอ้นี่ ศึกชิงเอ่อความเป็น เจ้าวิหารกับไอ้อ้วนอยู่
ไม่
กูโดนกูตกมาโดนไอ้ชิปุ๋ง
ถ้าอยากได้เอช
เอาฝั่งนั้นได้
พี แบบผมลงไปแมะพึ่งไปตีบอส
จากฝั่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาแท้เอาแท้ เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ฝั่งนี้ขึ้นได้ไหม เออ
เอามึงเล่นเงี้ยไอ้อ้วน
สวัสดีครับ
เล่นเงี้ยไอ้อ้วนทะลึ่ง